อ่ะสวัสดีนะครับผมอ่านะครับ วันนี้นะครับมีเครื่องยันมาครับ
แกมันลงเครื่อง
เจ้าพลังแปดห้านะครับ
แกแค่นี้
อ่า คือเจ้าของให้มาอัพใหม่ฟิตใหม่นะครับ ก็ที่แรกเขาจะให้อัพเป็นร้อยห้าสิบนะครับ ทีนี้ผมก็นึกว่ามันเป็นหนึ่งศูนย์ห้านะครับ ที่แท้มันเป็นแปดห้านะครับ ก็เลยอัพไม่ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวดูวิธีการน็อตออกนะครับ โอ้โห แน่นจัง อืม โอ้โห เอ๊ะ มันทำไมหน้าด้านจังวะเนี่ย <laughs> ไม่ยอมออกด้วย เอาสกัดเถอะ อ่า เพราะว่ามันนานนะครับ อ่ากุญแจขันไม่ได้นะครับ ไม่ออกเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะฟิตใหม่นะครับ แล้วเขาบอกว่ามันกินน้ำนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันกินเพราะว่าหม้อน้ำมันแตกหรือว่าฝาสูบนะครับ แต่ผมดูแล้วนะครับ เป็นฝาสูบมันเป็นฝาสูบเทียมนะครับ อ่า ก็เดี๋ยวจะถอดมาดูภายในนะครับ โอ้ลูกปืนมันดีหรือเปล่านะครับไม่ใช่ครับ
ไม่ออก
ไม่ออก ฝาสูบอยู่ไหน
บน
นี่
เออหาตอกขนาดนี้ไม่มีวิ่งเลยก็ออกเลย
เลียไม่ได้
ฝาสูบ ก็ไม่แตกนะครับ อ่าดูที่ดัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่แตก
ตอกไม่แตกเนี่ย
ออกนะ แก๊สรอแก๊สใหญ่ดีกว่ามั้งครับ
มีไงบอก
เออ
รถให้มันร้อนได้เลย
เออเผาให้มัน
อ่ะนะครับ ที่บอกเมื่อกี้ฝาสูบเทียมจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ นี่เป็นฝาสูบแท้นะครับ วิธีการสังเกตง่ายๆครับ ฝาสูบแท้นะครับ นี่
เดี๋ยวก่อน
มันจะมีเขียนข้างในนะครับ แล้วก็เลขเจ็ดถ้าเป็นเครื่องไปแอร์เครื่องแปดแรงหรือเจ็ดแรงนะครับ แต่ถ้าเป็นสิบแรงนะครับ มันจะเขียนเลขสิบนะครับ แล้วก็จะต้องมีตัวนี้เขียนตรงนี้ด้วยนะครับ อ่า นี่คือฝาสูบทั่วไปแท้นะครับ ตัวนี้ วาล์วดีนะครับ แท้หมดทุกอย่างนะครับ อ่าเดี๋ยว ผมจะแกะดูลูกสูบนะครับ ว่าภายในมันเป็นอย่างไรนะครับ ข้อมูลหน่อยนะ ถ้ากรณีร้อนนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องปาดหัวลูกนะครับ อ่า เหมือนที่อย่างที่อย่างผมเคยทำนะครับ ก็จะช่วยได้เยอะนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า ถ้าแก้มันแก้ไม่ได้จริงๆก็จะต้องประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องถอดหม้อน้ำออกมานะครับ เอามาดูก่อนนะครับ ว่ามันพอจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่านี่นะครับ นี่นะมันพังหมดแล้วนะครับ หม้อน้ำนะครับ โอ้ดูแล้วน่าจะเป็นที่หม้อน้ำแล้วมั้งเนี่ย
แตก
อ่าเพราะว่าน็อตตัวนี้มันขาดนี่นะครับ น็อตน็อตที่ที่ยึดถังตัวนี้นะครับที่มันเป็นน็อตสตัดยาวๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมันขาดปุ๊บนะครับมันก็จะซึมข้างในได้นะครับอ่าเดี๋ยวต้องรื้อมาบ่งออกนะครับ ก็ดูแล้วหม้อน้ำก็เดี๋ยวจะดูสภาพหม้อน้ำก่อนนะครับถ้าไม่ดีจริงอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ อ่า ถ้าถังเดี๋ยวถ้ามันไม่รั่วก็เดี๋ยวหาอะไรเชื่อมตรงนี้เอานะครับ อันนี้เขาแปลงเป็นเจ้าโลกมาแล้วไม่ยัง อ้าว
ยังใช่มั้ง
เฮ้ย เดี๋ยวพอหงายฝาดิ เออ อะไรของเขาวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านี่นะครับเจออะไรแปลกๆแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยววางก่อน คือนะครับ เขาไม่ได้เขาเขาไม่ได้ตัดข้อออกนะครับนี่นะครับ แต่เขามาตีบูทสวมแทนนะครับนี่ อันนี้ผมนี่ผมก็เพิ่งเคยเจอนะครับทำแบบนี้นะครับ
ออก
ออกไหม
ทำไมออกปล่อยก่อน ออกไป
โอ้โหแล้วงี้เอาไงดีวะเนี่ย จะต้องบูทออกไหมเนี่ย จริงๆแล้วนะครับ อ่ามันจะต้องตัดข้อนะครับตัวนี้นะครับ ตัดข้อแล้วมันจะมีหลอดส่งน้ำมันนะครับ อ่าส่งน้ำมัน ทีนี้เขามาตีบูท
จับล็อก
ลักษณะนี้นะครับ มันก็ไม่ต่างอะไรจากจากเป็นตัวเจ้าพลังที่อยู่เดิมๆนะครับ เพราะว่าถ้าลูกปืนหลวมปุ๊บนะครับคอเหวี่ยงมันจะขาดนะครับแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะตอกบูทออกนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูที่ว่าเขาได้คว้านทางในไว้ไว้บ้างหรือเปล่านะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็ตัวนี้ก็ปกตินะครับเดี๋ยวผมต้องถอดข้อไปตัดนะครับนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวต้องเอาเอาเอาตาม step นะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปทำแบบนี้เดี๋ยวมันบางทีมันมันกลัวจะมีปัญหานะครับ อ่า เป็นไง ไม่ใช่ได้ต่อ
ได้ไหม
ได้ อ่ะเดี๋ยวเปิดเลื่อยหมดเลยนู้นถังถึง
อื้อหือดูเลยลวด
อะไรอ่ะ แหม แหมไม่มีก็ไปใส่มันก็ได้ตรงเนี้ย โอ้โหพยายามจริงนะ
อ้าวมันดูดเข้าไปในเครื่องได้นะ
เออ ก็ได้นะเจ อ่ะไม่เป็นไรนะครับเอานี่มันคูต้าเดี๋ยวมาปนกันแล้วเปล่า
ตาจำนวนห่ออีก
อ่า อ่ะตอนนี้ก็ งานก็เริ่มจะบางแล้วนะครับเพราะว่า ได้อ่าเพื่อนมาช่วยนะครับสองคนนะครับ ก็เดี๋ยว จะเร่งให้ ชุดที่มาก่อนเนี่ยให้ให้มันหมดหมดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะรับงานใหม่เพิ่มนะครับเพราะว่า ลูกค้าโทรมาทุกวันนะครับ ก็ผมก็ไม่กล้านัดวันนะครับเพราะว่ารถมันยังเยอะนะครับ นี่ก็ยังเหลืออีกสองตัวนะครับ แล้วก็นุ่นโค้งอีกนะครับ อ่าโค้งตัวล่างนะครับสยามนะครับ อ่าแล้วก็นี่ ร้อยหกสิบนะครับทั้งโค้งทั้งเครื่องเลยนะครับอันนี้จะมาอัพเต็มระบบนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมจะถ่ายดูอีกทีนึงนะครับ ว่าทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็นี่ อี ที เก้าห้านะครับ เครื่องมีปัญหานะครับ เดี๋ยวก็ฟิตใหม่ทั้งระบบเหมือนกันนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวก็จะให้ดูลูกปืนนะครับ ว่า มันจะประมาณไหนนะครับ
สี่
อ่านะครับ
เถียง
คอนนะครับ
วิ่งไง
ไปด้านด้าน
แล้วก็ข้อเวียงนะครับเดี๋ยวต้องไปตัดนะครับ
ไปแต่แม่งไปว่ะ
แล้วก็ดู
ไม่มีรอบ
ไปด้านด้านอ่ะของมัน
ลูกสูบ
หม้อน้ำตัวนอนกลาง
เนี่ยเครื่องเราสองแก้วเครื่องเสีย
อ่านะครับ ก็ลูกสูบนะครับดูสภาพนะครับ เป็นของเทียมนะครับ นี่นะครับไม่มีกาเลยนะครับยันมานะครับ อ่านี่นะครับ
มีลองดูนะ
นี่นะครับไม่มีเลย นะครับมีรูปตัว เอส ตัวเดียวนะครับ ก็ก้าน ก้านแท้นะครับนี่นะครับ ก็ลูกสูบเทียม ก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นของแท้นะครับทั้งหมดเลยนะครับ
เอ๊ะ ถ้าเป็นไปได้แล้วว่า
โอ้
ตรงนี้นะ
คำเดียว
คอนนะครับลูกปืนคอน
ตรงเนี้ย
พรุ่งนี้กินยาข้าวหน่อย
ที่ไหน
เดี๋ยวก็จะโละเลยนะครับทั้งลูกปืนทั้งอ่า
เยอะ เกินที่ก่อนเลย
นี่นะครับ
ถ้าเกิดนั่นบุคคำยังสบายใจดีบ่มวัดในตัวได้ป่ะ
ได้ครับ วันนี้ฉันก็มา
ออกนี่มา
มา
เออจะได้ไม่ต้องไป จะอังรอได้หลายแล้ว
อ่ะคอน
ไปตะวัด
ยังคอนอยู่นะครับ ก็หลักๆเลยนะครับตัวนี้นะครับ
ทีแล้วข้าวเสร็จก็มา
บาวาวนะครับจะจะไม่ยุ่งเลยจะไม่ทำนะครับเพราะว่า
แล้วสี
คือของเขามันดีแล้วนะครับกิฟเลยนะครับ แต่ที่จะต้องทำคือนี่นะครับฝาข้างนะครับ ผมจะต้องเอาบูทไอ้ตัวนี้ออกนะครับ
หานอนแล้วหาแดก หาย
อ่าเพื่อมันทำให้มันถูกหลักการนะครับ
ฝนตก
อ่านี่ก็ไม่แน่นนะครับนี่นะครับนี่ ก็เดี๋ยวต้องดูใหม่นะครับจะเช็คไปใหม่หมดเลย
น้อยขอแจ้นี่หน่อยนะเนาะ
นะครับ
ล้างแจ้น่ะ
อ่ะโอเคนะครับก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็ถอดเหลือแต่เสื้ออย่างเดียวแล้วนะครับแล้วก็น็อตที่จะต้องบ่งนะครับ นี่นะครับ โอ้เข็นยาง
ยังใช้ได้อยู่นะ
อืม นี่ครับน็อตขาดเดี๋ยวต้องบ่งออกนะครับ
ล้างแจ้
ทำไงบ่งวะ
ฮะ
ดูเชือก
เข็ม เข็มบ่ง
ดอก
อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวตอนประกอบนะครับ
ก็มันจะมี
เดี๋ยวล้างเสร็จแล้วเดี๋ยวตอนประกอบผมจะมาถ่ายดูอีกทีนึงนะครับ
เออฉันเคยบ่งน็อตท่อรถ
ว่าเปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับ
ผมแค่ท้ายมันไม่ได้เข้าไปแน่นข้างในนะมันเกี่ยวมันไม่สุด
โอ้โหมะน้ำ
พวงแล้วเจาะเราก็เจาะได้เนาะ
ตัวโน้ยเกิน
ไหนอะ
หนักใจ แล้วเจ้าของเขาก็จะเก็บงบ
ตัวไหนอะ
เอ๊ะที่ไหนเนี่ยเย็นขนาด
อ่ะนะครับ ก็ฝาข้างนะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับ เขาตีบูทมานะครับ คราวนี้ก็ โอ้โห เขาเขากลับไปคว้านบูทนอกด้วยนะครับ อีกคราวนี้ถ้าผมงัดออกมาปุ๊บเนี่ย อ่า มันก็หลวมนะครับ คราวนี้มันหลวมแน่นอน ไอ้แกนตรงกลางไอ้ตัวที่ว่าที่ผมจะใส่เนี่ยนะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับ ผมจะเปลี่ยนไปเลยดีกว่าฝาข้างนะครับ นี่นะครับ ฝาเดิมมันก็ร้าวก็แตกนะครับ นี่นะครับ นี่เหล็กอะไรเนี่ย เหมือนจะไม่ใช่ของมันนะครับ ฝาครอบนะครับ มันได้ใหญ่แปลกๆนะครับหรือไม่รู้ว่าทำเองหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับ แล้วเปลี่ยนไปเลยนะครับ ฝาข้างนะครับ ก็ นี่นะครับพันเจ็ดนะครับ ฝาข้าง อ่ะ ของแท้เลยนะครับ ก็ ถ้าเกิดอ่าใครจะแปลงนะครับ แบบนี้นะครับ ก็พยายามทำให้มันเป็นเดิมๆของมันนะครับ เนี่ยนะครับ ไอ้เบ้าตัวเนี้ยนะครับ เขาไปคว้านเพิ่มอีก คราวนี้ผมไม่อยากจะตีบูทเข้าไปใหม่นะครับบางทีมัน มันอาจจะไม่ดีเหมือนกับที่ว่ามันเป็นของมันเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวผมเอาตัวนี้มายัดให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับ จริงๆแล้วนะครับ มันต้องเป็นแบบนี้นะครับ ของเดิมมานะครับ นี่มันจะสวมแบบนี้ นี่ นี่นะครับ มันจะพอดีของมันนะครับ แต่อันนี้เขา กลับไป พอกบูทอ่าอ่าตีบูทใส่ ตีบูทใส่เพื่อที่เขาไม่ได้ตัดข้อนะครับ จริงๆแล้วมันต้องตัดนะครับ เพราะว่าระบบเดิมของเจ้าพลังเนี่ยข้อเหวี่ยงมันชอบขาดนะครับ มันขาดตรงที่ว่าแกนปลายสโลกเนี่ยมันหย่อนเข้าไปในรูนี้นะครับ คราวนี้เวลามันหลวมปุ๊บมันก็จะงัดนะครับ พองัดแล้วมันก็จะหักนะครับ แต่ถ้าเป็นเจ้าโลกจริงๆแล้วนะครับ เขาจะตัด ให้ข้อมันแค่พอดีกับขอบนอกนี่นะครับ แล้วก็จะมีหลอดตัวเนี้ยนะครับ คอยดันส่งน้ำมันนะครับนี่นะครับเวลามันหลวมอ่าอย่างปลายข้อแล้วมันสึกยุบยุบยุบลงไปอ่ะเหมือนตัวเนี้ยนะครับ ยุบลงไปเรื่อยไอ้ตัวนี้ก็มันก็จะดันตามออกไปเรื่อยนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือทำให้มันถูกตามที่ที่ที่เขาทำมานะครับ อ่าโอเค เพราะว่าข้อนี่ผมก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปดูนะครับ นี่ตัดแล้วนะครับเศษเหล็กเต็มรู นะครับเดี๋ยวเป่าลมออกให้ด้วยนี่เต็มเลย เศษเหล็ก หมด ตัดข้อมาเมื่อคืนนะครับ อ่า เดี๋ยวให้กระเป๋าเศษเหล็กออกก่อน พยายามเป่าย้อนเป่าไปเป่ามาเยอะหน่อย อ่ะนะครับอันนี้ก็เป่าหมดแล้วนะครับ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวหม้อน้ำนะครับ หม้อน้ำเดี๋ยวต้องแปลง แท่นนะครับ โอ้โหแปลงขาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวก็จะใส่เป็นลูกยางของคูโบต้านะครับ ลูกยางอีทีนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ก็จะเชื่อมเหล็กปิดตัวนี้นะครับแล้วก็เจาะรูนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อ่ะนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มประกอบนะครับแล้วก็นี่นะครับกึ่ง ลดความร้อนนิดนึงนะครับเขาบอกเครื่องมันร้อนนะครับกินน้ำ อ่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นอะไหล่เทนะครับ tf แปดห้า นะครับ อ่าเจ็ดห้าถึงแปดห้านะครับถ้าเกิดว่าใครมีอ่ารุ่นนี้นะครับเจ็ดแรงไอ้แปดแปดแรงครึ่งนะครับแปดห้านะครับ หรือว่ามีเจ็ดแรงเจ็ดแรงครึ่งนะครับมันจะใส่ด้วยกันได้นะครับปอกแหวนลูกนะครับเนี่ย มัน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 จะใส่แบบแบบไม่ไม่ต้องคว้านปอกคว้านเสื้ออะไรนะครับมันจะใส่แทนก็ได้เลยนะครับคล้ายๆกับอ่าหนึ่งศูนย์ห้ากับร้อยสิบห้านะครับอ่าประมาณนั้นนะครับ ก็ ของแท้นะครับนี่เรามีกายันมานะครับ นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะใส่แหวนแป๊บนึงนะครับขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ อ่านะครับ เมื่อกี้เตรียมจะใส่ก้านนะครับลองเอามือมาดันบูทดูนะครับดูนะครับ นี่นะครับ นี่ มันลุ้นออกนะครับอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับ อ่าอย่างนี้ต้องตีบูทใหม่นะครับสถานเดียวนะครับ อ่าโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นก้านเทนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมไปตีบูทใหม่ก่อนนะครับ อ่ะนะครับ ตอนนี้อ่าตีอ่าบูทเสร็จแล้วนะครับนี่นะครับ บูททองเหลือง อ่านะครับ แล้วก็อ่านี่ลองใส่ดู นะครับนี่ ฝืดหนืดๆหน่อยๆนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวก็จะใส่เลยนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวก็จะปิดฝาข้างนะครับฝาข้างอยู่นู่นนะครับ อันนี้อันนี้น็อตในนี่ล็อกหมดแล้วยังป่ะ ไอ้น็อตไอ้ตัวจานนี่ไม่ใส่เนี่ยจานล็อกเฟืองเนี่ย
จานยัง
อ่าครับ
จานนะ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตใส่แป๊บนึงนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ปิดฝาข้างแล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวก็ลูกสูบ เอาอันนี้ลูกสูบปาดปาดหัวไว้นะครับ เพื่อลดความร้อนนะครับนี่นะครับไอ้พวกขี้ร้อนรถขี้ร้อนมันต้องแบบนี้นะครับ อ่ะ ใส่เลย อ่ะนะครับอันนี้วาล์วเดิม ให้เจอคำ ตีไหนตีไหนอ่ะ นั่นแล้ว อ่ะเดี๋ยวจะเปลี่ยนซีลหมวกวาล์วด้วยนะครับ เพราะว่าซีลเดิมมันแข็งนะครับ นี่ อ่าได้เสียคำมาออกก่อนนะครับ อ่ะนะครับสำหรับเครื่องไอตัว tf แปดห้า นะครับ ก็ หมุนไม่ติดนะครับเดี๋ยวมาเช็คหัวฉีดดูก่อนนะครับว่าแรงดันหัวฉีดได้ไหมนะครับ แล้วก็ หัวฉีดออกเป็นอย่างไรนะครับอ่าเดี๋ยวดูกันนะครับ โอ้โห นี่นะครับ ไปแล้วแน่นอน เสียนะครับดูแรงดันนะครับ ไม่ถึงร้อยนะครับ อ่าสรุปแล้วเปลี่ยนนะครับหัวฉีดอีกหัวหนึ่งนะครับ ก็ลักษณะนี้คือไม่ได้แล้วนะครับหมุนไม่ติดไม่ออดไม่อะไรเลยนะครับเงียบกิ๊บนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะต้องอาจจะมาดูปั๊มอีกตัวหนึ่งนะครับ อ่า อาจจะต้องไล่เปลี่ยนทั้งหมดนะครับ ก็เดี๋ยวฝาวาล์วนะครับนี่ฝาวาล์วก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ เพราะว่าฝาเดิมมัน มันมีปัญหานะครับ ของแท้นะครับ นี่ครับของเดิม นี่นะครับ อันนี้ไม่ใช่ ของเดิมไม่ไหนป่ะ อ่านี่นะครับของเดิม แหมเมื่อกี้ไปหยิบผิดอันนะครับนี่ดูสภาพนะครับ อืม จะหลุดหายอยู่แล้วนะครับนี่ อ่ะเปลี่ยนไปเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยว ผมว่าจะเปลี่ยนปั๊มไปเลยดีกว่านะครับเพื่อความแน่นอนนะครับ อ่าเวลาใช้จะได้ยาวๆไปเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวก็ปั๊มจะใช้เป็นของ เอ็น แอล อาร์ นะครับอ่าจะให้ดูนะครับ อ่ะนะครับ อ่านี่จะใช้ปั๊ม เอ็น แอล อาร์ นะครับ tf แปดห้า ถึง หนึ่งหนึ่งห้า นะครับมันเป็นปั๊มเดียวกันนะครับ แล้วก็หัวฉีดเหมือนเดิมนะครับหัวฉีดแต่งนะครับ อ่านี่ใช้ดีนะครับ แล้วก็โอลิงตัวหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวผม จะถอดปั๊มนะครับเดี๋ยวจะให้ดูลูกปั๊มด้วยนะครับว่ามันลายมากลายน้อยขนาดไหนนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับ จากที่เมื่อกี้นะครับอันนี้หัวฉีดใหม่นะครับดูนะครับ นี่นะครับของใหม่ ก็เดี๋ยวจะให้ดูแรงดันนะครับ ว่าประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่ดูนะครับค่อยๆกดนะครับ นี่เสียงดังเลยนี่นะครับ อืม นี่คือปกติมันต้องแบบนี้นะครับอ่ายันมานะครับ มันต้องมีเสียงดังด้วยนะครับหัวฉีดนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนลูกปั๊มอีกแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับ ตอนนี้รื้อปั๊มเดิมมาแล้วนะครับ อ่ะดูลูกปั๊มนะครับโอ้โห คือสุดยอดนะครับแบบซีดจัดเลยนานจัดนะครับนี่นะครับ นี่นะครับโอ้โหเดี๋ยวเปลี่ยนไปเลยนะครับเดี๋ยวใส่ของ เอ็น อาร์ นะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตใส่แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะนะครับตอนนี้ก็ใส่ลูกปั๊มหัวฉีดไปหมดแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะลองติดดูนะครับเดี๋ยวจะได้ลองฟังเสียงปั๊มดูด้วยนะครับ อ่ะโน่นตรงนี้ นะครับทีกับทีแรกนะครับ ไม่ได้รอบเลย เอ้า ส่งหน่อย โอ้โหไม่ไหวอ่ะมามาถ่าย นะครับ อันนี้คือกำลังไม่ค่อยดีนะครับ นี่นะครับแท่นมันจะดังหน่อยนะครับ อ่าปั๊มน้ำมันเครื่องขึ้นดีนะครับ พ่อเร่งๆกันหน่อยเดี๋ยว เร่งกันหน่อยดิ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตั้งอันนี้แป๊บหนึ่งนะครับ อ่าเจ็บป่ะ ไปนะครับ ก็ลองติดดูแล้วนะครับนี่นะครับมันมีน้ำออกมานะครับจากที่หม้อน้ำนะครับ อ่าผมคิดว่า หม้อน้ำอาจจะรั่วนะครับ นี่นะครับดูนะครับ งานเข้าอีกแล้ว
ก็ต้องถามถามมีผ่าแล้ว
มี
เท่าไหร่อ่ะ
อ่ะ นะครับเดี๋ยวผมจะลองติดให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวลองฟังดูว่าเฟืองหรือว่ารอบเดินเบาอะไรยังไงมันดีหรือเปล่านะครับ อ่าขออนุญาตติดแป๊บหนึ่งนะครับ อ่านะครับ อ่าถือว่าเงียบนะครับใช้ได้นะครับเสียงเฟืองดีนะครับ อ่า ก็ถือว่าโอเคนะครับผ่านนะครับปั๊มน้ำมันเครื่องขึ้นดีนะครับ ก็มันเป็นปั๊มเจ้าโลกนะครับมันจะแรงนะครับตรงนี้นะครับ อ่า ก็ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าถ้าเกิดใครนะครับสนใจนะครับอยากจะทำเครื่องนะครับ อยากจะอัพอยากจะแปลง step ไหนอย่างไรโทรมาเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม หนึ่ง สอง เจ็ด เก้า แปด เก้า นะครับ ก็เดี๋ยวสำหรับวิดีโอชุดนี้นะครับจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ